เพื่อนๆ เคยรู้สึกหมดหวังถึงขนาดที่อยากจะหนีไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ไหมครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่ชีวิตของเขาคือบทพิสูจน์ว่า ความหวังและการผจญภัยสามารถพาเราไปได้ไกลเกินกว่าจินตนาการ
แต่จุดจบของเรื่องนี้มันกลับหักมุม จนคุณต้องอ้าปากค้าง ก่อนที่เราจะดำดิ่งลงไปในมหากาพย์แห่งความอึดนี้ ฝากกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสุดเจ๋งแบบนี้อีก
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง โลกกำลังจมดิ่งสู่ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ที่เรียกว่า The Great Depression ความสิ้นหวังปกคลุมไปทั่วเยอรมนี เหมือนกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อออสการ์สเปก อดีตช่างไฟฟ้าที่กำลังเคว้งคว้าง เขาตัดสินใจทำสิ่งที่บ้าบิ่นที่สุดในชีวิต เพื่อหนีจากความมืดมิดนี้
ออสการ์ไม่ได้มีเงินถุงเงินถัง แต่เขามีคายักพับได้ลำหนึ่ง ชื่อว่าฟอร์โบสจากเมืองอูม เยอรมนี เขาล่องเรือไปตามแม่น้ำหวังจะไปหางานทำในเหมืองทองแดงที่ไซปรัส เป้าหมายแรกของเขาดูเรียบง่ายเหมือนการหนีปัญหาทั่วไป
แต่เมื่อเขาได้สัมผัสกับสายลมทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ได้ลิ้มรสอิสระแห่งการผจญภัย แผนเดิมก็ถูกโยนทิ้งไป เขาตัดสินใจไปต่อ เป้าหมายใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมปรากฏขึ้นในใจ นั่นคือออสเตรเลีย
แต่เรื่องมันไม่ง่ายขนาดนั้นครับ เพราะเมื่อเขามาถึงเมืองเทสซาโลนิกิ กรีซ เขาก็ได้รู้ความจริงอันน่าตกใจ คายักพับได้ของเขาไม่ได้ถูกออกแบบมาสำหรับทะเลเลยแม้แต่น้อย
คนส่วนใหญ่อาจจะยอมแพ้ แต่ไม่ใช่สำหรับออสการ์ เขากลับใช้โอกาสนี้ฝึกฝนอย่างหนัก ปรับปรุงคายักของตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้น ทนทานต่อคลื่นลมทะเลได้อย่างน่าทึ่ง นี่คือจิตวิญญาณของนักผจญภัยที่แท้จริง
คายักของเขาไม่เหมาะกับการค้างแรมกลางทะเล นั่นหมายความว่า ทุกคืนเขาจะต้องพายเลาะชายฝั่งเพื่อขึ้นไปพักบนบก แต่เมื่อต้องข้ามเกาะใหญ่ๆล่ะ เขาหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องพายข้ามทะเลเปิดเป็นระยะทางยาว บางครั้งต้องพายต่อเนื่องนานถึง สามสิบสี่ ชั่วโมง ลองจินตนาการดูสิครับ การพายเรือกลางทะเลมืดๆคนเดียวเป็นวันๆ โดยไม่หยุดพัก
มันต้องบ้าแค่ไหนกัน
และแล้ว มหากาพย์การเดินทาง เจ็ด ปี สี่ เดือน ระยะทางกว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรของออสการ์ก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเต็มตัว เขาต้องพายเรือผ่านยุโรปตะวันออก ตะวันออกกลาง อินเดีย เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไปจนถึงปาปัวนิวกินี มันคือการเดินทางที่ยาวนานที่สุดเท่าที่เคยมีใครทำได้ด้วยเรือคายัก
ระหว่างทางเขาต้องเผชิญกับอุปสรรคและอันตรายที่คาดไม่ถึงมากมาย อย่างเช่น ตอนที่พายเรือตามแม่น้ำยูเฟรติสในอิรัก เขาเคยถูกชาวบ้านยิงใส่ เพราะเข้าใจผิดว่าเขาเป็นสายลับ และต้องรีบหนีเอาชีวิตรอด หรือที่อินโดนีเซีย เขาเคยถูกชาวเกาะราว ยี่สิบ คนจับมัด และทำร้ายจนแก้วหูทะลุ แต่ด้วยความฮึด เขากัดเชือกที่มัดตัวเองจนหลุด และหนีกลับมาที่เรือได้ราวปาฏิหาริย์ นี่มันหนังแอคชั่นชัดๆ
อาหารหลักของเขาคือมะพร้าว และปลาซาดีนที่เก็บได้ แต่หลายครั้งเขาก็ได้รับความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่แปลกใจกับเรือคายักประหลาดของเขา มันแสดงให้เห็นถึงน้ำใจของผู้คนที่ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของโลก หลังจากผ่านความยากลำบากมานับไม่ถ้วน ในที่สุด เดือนกันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ออสการ์ สเป็กก็มาถึงฝั่งออสเตรเลียที่เกาะไซใบ ความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ที่ไม่เคยมีใครทำได้ และอาจจะไม่มีใครทำได้อีก นี่คือจุดสูงสุดของชีวิต
แต่โชคชะตากลับเล่นตลกกับเขาอย่างที่สุดครับ เพราะเมื่อเขามาถึงได้แค่ไม่กี่วัน สงครามโลกครั้งที่สองก็ปะทุขึ้น ทันทีที่เท้าของเขาสัมผัสแผ่นดินออสเตรเลีย ตำรวจสามคนก็เดินเข้ามาหาเขา พร้อมกับคำพูดที่ออสการ์ไม่มีวันลืม
เยี่ยมมากเพื่อน นายทำได้สำเร็จแล้ว แต่นายคือคนต่างด้าวที่เป็นศัตรู และเราต้องคุมขังนาย
ชายผู้ใช้ชีวิตอย่างอิสระกลางทะเลมานานกว่า เจ็ด ปี ต้องถูกส่งตัวเข้าค่ายกักกันในออสเตรเลียนานถึง หก ปี ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของเขาถูกกลืนหายไปภายใต้เงามืดของสงครามอย่างน่าเศร้า หลังได้รับการปล่อยตัว ออสการ์ตัดสินใจปักหลักอยู่ที่ออสเตรเลีย เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการทำเหมืองโอปอง และกลายเป็นพ่อค้าอัญมณีที่ประสบความสำเร็จ
แม้สถิติการพายเรือของเขาจะยังไม่มีใครทำลายได้ แต่ออสการ์ก็ใช้ชีวิตอย่างสงบ เขาไม่เคยเรียกร้องการยอมรับอะไร และได้กล่าวถึงความสำเร็จของตัวเองอย่างเรียบง่ายว่า ผมพอใจแล้ว ไม่ว่าจะได้รับการยอมรับหรือไม่ก็ตาม เพราะสงครามได้เข้าไปแทรกแซงโชคชะตาของผู้คนนับล้าน ดังนั้นทำไมผมจะไม่พอใจล่ะ ออสการ์ สเป็กจากไปอย่างสงบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ขณะอายุ แปดสิบหก ปี แต่เรื่องราวการพายเรืออันยาวนานที่สุดในโลกของเขา ยังคงเป็นบทบันทึกแห่งความอึดและความบ้าบิ่น ที่ไม่มีวันถูกลืมเลือนไปจากประวัติศาสตร์โลกครับ